สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกแล้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ วันนี้จะมานำเสนอแนวทางปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขเข้าค่ะ ก็คือเข้าข้ามงวดเนาะเข้า 06 แต่จริงๆแล้วถ้าดูดีๆเลขเป็น 760 ได้ด้วย แต่คำแก้วไม่ได้แปลให้เนาะคำแก้วแปลให้แค่ 605 จริงๆมันมีเลข 7 เลข 6 เลข 0 อยู่ด้วยกันเนาะค่ะ จริงๆแล้วข้ามงวดแตก 3 ตัวเลย แต่เราก็แปลให้แค่ 605 เนาะก็ถือว่าเข้า 06 ค่ะ งวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ จะพาท่านผู้ชมมารับชมแล้วก็ช่วยกันตีเลขแปลเลขเช่นเคยค่ะ ก็ให้รับชมทั้งตรงงวดก็คือ 17 มกราเนาะแล้วก็ข้ามงวด 1 กุมภาเพราะว่าออกข้ามงวดอยู่เรื่อยๆ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยค่ะ ปฏิทินจีนเงินล้านสำนักนี้แม่นมากๆค่ะ เลขเข้าตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะค่ะ แล้วก็ปลายปีที่ผ่านมาก็เข้าทุกงวดยังไม่หลุดเลยค่ะ แล้วก็มาลุ้น 17 มกราคม 69 ว่าจะเข้าอีกไหมค่ะ เชื่อว่าต้องเข้าอย่างแน่นอน เพราะสำนักนี้ก็แม่นยำเนาะค่ะ วันนี้ที่บ้านคำแก้วภูสิงห์ศรีสะเกษอากาศหนาวเย็นมากๆ ท่านผู้ชมชมอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างคะ อากาศหนาวเหมือนกันไหม อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าจะหนาวๆช่วงกลางคืนถึงเช้าๆสายๆเนาะ พอเริ่มจาก 10 โมงเป็นต้นไปก็เป็นอากาศร้อนแดดจ้าแดดเปรี้ยงเนาะ ก็อาจจะทำให้รับสภาพไม่ทัน บางท่านก็เจ็บป่วยก็ขอให้ดูแลสุขภาพจะได้หายไวๆเนาะค่ะคำแก้วเองก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนก็ ปรับสภาพก็จะไม่ทันเหมือนกันเนาะ ค่ะ อากาศบ้านเราก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขปฏิทินพร้อมๆกันค่ะ ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ งวดวันที่ 17 มกราคม 69 เลขออกตรงกับวันเสาร์ค่ะ แรม 14 ค่ำเดือน 2 ตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่ 17 ก็ชัดเจนค่ะ ก็ไม่ถือว่ายากค่ะ ข้างบนสุดเป็นเลข 7 ค่ะ เลข 7 แล้วก็เลข 7 ก็อย่าลืมกันเลข 1 เนาะค่ะ รองลงมาก็ดูเหมือนเป็นเลข 6 ค่ะ เลข 6 แล้วก็เลข 8 เลข 8 ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ หรือมันเป็นกลมๆก็อาจจะเป็น 0 ได้ด้วยค่ะ แล้วข้างล่างสุดก็คือเป็นเลข 5 มีเลข 7 เลข 6 เลข 8 เลข 0 เลข 5 แล้วก็กันเลข 1 เนาะค่ะ จับเป็นเลข 3 ตัวคำแก้วเน้นให้ก็แค่ 2 หางค่ะ หางแรก 785 หางที่ 2 คือ 605 แต่ก็มีตัวกันด้วยค่ะ ก็คืออาจจะกันเป็น 185 หรือว่า 905 ด้วยก็ได้เนาะค่ะ มีเท่านี้ค่ะสำหรับเลขตรงงวด เลขข้ามงวดค่ะ ข้ามไป1 กุมภาพันธ์ 69 เลขในช่องของวันที่1 กุมภาก็ชัดเจนมากค่ะ ข้างบนสุดเป็นเลข2เลข2ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ รองลงมาก็เป็นเลข4ได้ด้วย มองเป็นเลข4ค่ะ แล้วก็มองเป็นเลข1มีเลข4กับเลข1แล้วข้างล่างสุดก็เป็นเลข6ตัวใหญ่ เลข6ตัวใหญ่ก็อย่าลืมกันเลข9ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดก็มี เลข2เลข4เลข1เลข6แล้วก็เลข9ค่ะ จับให้ก็มี2 4 6ก็กัน2 4 9ค่ะ2 1 6ก็กันด้วย2 1 9มีเท่านี้ค่ะสำหรับเลขข้ามงวดค่ะ ดูกันไปแล้วค่ะ ตีเป็นเลขตัวไหนกันบ้างคะ เหมือนคำแก้วไหม ต่องวดเนาะ17 มกราคม 69คำแก้วตีให้ก็คือ785กับ605เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่ตีให้ข้ามงวดในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ785ก็อย่าลืมกัน185ด้วยเพราะว่าเลข7ข้างบนถ้าดูดีๆก็เหมือนเลข1อยู่เหมือนกัน ค่ะ แล้ว605ก็กันด้วย905ด้วย เลข6กับเลข9อาจจะตีลังกาเนาะค่ะ ก็ตัดเล่นด้วยนะคะ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมามันก็ออกแค่06 2ตัวเนาะงวดนี้ก็อาจจะตัดเป็น78 75หรือว่า85อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็น60 65หรือว่า05งวดที่แล้วออก06งวดนี้05ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะค่ะ ก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนี่คือตรงงวด ส่วนข้ามงวดนั้นก็ดูง่ายมากค่ะ เป็นเลข2ตัวใหญ่ข้างบน รองลงมาก็เป็นเลข4แล้วก็เลข1ข้างล่างก็เป็นเลข6เลข6ก็กันเลข9ก็แปลให้ก็มี2 4 6หางแรกค่ะ แล้วก็2 1 6ทีนี้เลข6กับเลข9อาจจะมีปัญหาเนาะก็เลยกัน2 4 9กับ2 1 9ให้ด้วย มีเพียงเท่านี้ค่ะ เลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้ว ค่ะเก็บหน้าจอเก็บไว้เนาะ ค่ะ ก็เลขเข้าหลายงวดมากๆ ยังไม่หลุดเลย ก็จะนำเสนอให้รับชมตลอดทั้งปีค่ะ เลขปฏิทินจีนสำนักนี้เนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมช่วยรับชมเป็นกำลังใจให้คำแก้วกับเขยอีสานใต้ด้วย ส่วนปฏิทินหลวงปู่สวง คำแก้วยังไม่ได้ลงคลิปให้เนาะในงวดนี้ก็เอาจริงๆมันอพยพนานแล้ววัดเขาก็ปิดด้วยเนาะช่วงอพยพก็จริงๆคำแก้วก็ยังไม่ได้ไปเอามาเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเนี้ยค่ะว่างๆแล้วก็จะไปกราบหลวงปู่สวง ปีใหม่นี้ไม่ได้แวะไปกราบเนาะค่ะ แล้วก็จะไปเอาปฏิทินมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนเดิม ค่ะ ก็รอรับชม แนวทางต่างๆในช่องเขยอีสานใต้ได้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็มีคนที่ ฝันแม่นเยอะมากๆค่ะในช่องเขยอีสานใต้ คือทุกท่านฝันแม่นตลอด บางท่านก็ติดกันยาวเลย บางท่านก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับกันเนาะค่ะ บางท่านก็ฝันแม่นแต่ตีเลขผิดไปอะไรอย่างนี้ ก็มีท่านผู้ชมบางท่านที่ เข้ามารับชมฝัน แล้วก็ไม่ได้เอาเลขตามที่คนฝันตีเนาะ บางท่านเขาจะตีเองแล้วก็เขาไปซื้อแล้วก็ถูกค่ะ แล้วก็มีการฝากน้ำใจกลับมายังคนเล่าฝันด้วยคำแก้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่เมตตาคนเล่าฝันในช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะ จริงๆแล้วคนที่เล่าฝันน่ะคำแก้วมีน้ำใจมอบให้ทุกท่านอยู่แล้ว แต่ทีนี้มีท่านผู้ชมที่รับชม ซื้อเลขถูกแล้วก็ฝากค่าขนมมาให้อีก คนเล่าฝันเขาก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ ก็บางคนเขาก็ เอาง่ายๆ คนเล่าฝันในช่องเขยอีสานใต้ก็จะมีแต่คนเฒ่าคนแก่หรือไม่ก็คนที่เขาค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันเนาะค่ะ พอมี FC ฝากค่าขนมมาให้เขาก็ดีใจกันมากๆเนาะค่ะ ขอบพระคุณที่เมตตาช่องเขยอีสานใต้ค่ะ หลายท่านรับชมตั้งแต่คำแก้วเปิดทำคลิปตัวเลขใหม่ๆเลยเนาะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นก็ขอบพระคุณมากๆ แล้วหลายท่านที่เข้ามารับชมใหม่เข้ามาติดตามใหม่ก็ ฝากรับชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อยากให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินกับช่องเขยอีสานใต้ เชื่อว่า ไม่งวดใดก็งวดหนึ่งทุกท่านต้องเฮงๆปังๆอย่างแน่นอนค่ะ ก็คือเลขเข้า3ตัวเนี่ยติดกันเนาะมา2งวดแล้ว งวดนี้ขอให้เข้าแตก3ตัวอีกเป็นงวดที่3เนาะแต่สำหรับเลข2ตัวบน2ตัวล่างคือเข้าทุกงวดอยู่แล้ว มีคนที่ฝันแม่นเลขเข้าทุกงวดอยู่แล้ว แต่เราก็อยากจะให้แตก3ตัวทุกๆงวดค่ะ ก็จะพยายาม ไปหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาให้ บางท่านถามถึงหลวงปู่วัดหลวงตาวัดป่าด้วยเนาะคำแก้วก็จะไปตามมาให้เหมือนเดิมค่ะสำหรับเลขหลวงตาวัดป่า ค่ะ ก็ มีเพียงเท่านี้ ค่ะ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรับชมเนาะค่ะ คลิปต่อๆไปจนกว่าเลขจะออกงวดนี้ออก 17 มกราเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ รอพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ